เสียงเหรียญตกใส่เครื่องซักผ้าดังปริ้ง เสียงปิดฝาเครื่องดังแกรก อันนี้คือเสียงในความฝัน ฝันว่าอยากนอนรอเงินจากร้านสะดวกซัก ลงทุน สอง ล้านบาท คืนทุนภายใน สามถึงห้า ปี แล้วทุกสิ้นเดือนจะมีเงินเด้งเข้าบัญชี โดยไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าเป็นแบบนี้ตลอดไปก็โคตรฟินเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ถ้าคุณยังฝันแบบนี้อยู่ คุณจะโดนดูดเงินจนล้มเหลว เพราะวันนี้ร้านสะดวกซักในไทยผุดเป็นดอกเห็ด จากปี หกสิบเอ็ด ที่มี หนึ่งพันสองร้อย ล้าน พุ่งไปเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านในปี สองพันยี่สิบห้า ซอยเดียวกันเดินร้อยเมตร อ้าว เจอ สองถึงสาม ล้าน บางซอยในเชียงใหม่ แค่เดินจากหอ A ไปหอ B ยังเจอร้านแข่งกันเองของลูกค้า ซึ่งทำให้ลูกค้าเดิมเนี่ยหายไปรายได้หด คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ว่าร้านคุณอยู่ซอยไหน มีคู่แข่งใกล้ๆกี่ร้าน อันดับแรกเลยนะครับ ภาพรวมของวงการจำช่วงปี หกสิบสามถึงหกสิบห้า ได้ไหมครับ ช่วงโควิด ร้านสะดวกซักคือธุรกิจทองคำ คนไม่อยากใช้เครื่องซักผ้ารวมกันในหอเพราะกลัวเชื้อ ร้านสะอาดใหม่ปลอดภัยโฆษณาว่าลงทุนร้านเดียว คืนทุน สองถึงสาม ปี แต่พอโควิดจบ พฤติกรรมเปลี่ยนคนกลับไปซักผ้าที่บ้าน บางคนซักรวมกับเพื่อนหรือแฟนเพื่อลดค่าใช้จ่าย ขณะเดียวกัน แฟรนไชส์ก็ขยายแบบบ้าคลั่ง แค่ปี หกสิบหกถึงหกสิบแปด แบรนด์ใหม่โผล่ สิบถึงสิบห้า แบรนด์ บางแฟรนไชส์เปิดแบบจับมือเจ้าของตึก แถมเครื่องเช่าไม่ต้องซื้อเอง ร้านก็เลยเพิ่มจาก หนึ่งพันสองร้อย ล้าน เป็น แปดพันห้าร้อย ล้าน เกือบ หนึ่งหมื่น ล้านในวันนี้ แต่ Allianz Run แต่ Allianz Laundry System บอกว่าจำนวนลูกค้าไม่ได้เพิ่มเพราะคนใส่เสื้อผ้าเท่าเดิม ตัวอย่างเช่น ซอยมหาดไทย รามคำแหง แค่ซอยเดียวนะครับ มีร้านสะดวกซักเปิดห่างกันไม่ถึง ห้าสิบ เมตร หอพักย่านมอเชียงใหม่ ร้านที่เคยทำรอบละ ห้าสิบ บาท สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อวัน ตอนนี้เหลือวันละ ห้ารอบ ต้องตัดราคาเหลือ ยี่สิบห้า บาทเพื่อสู้ แต่ลูกค้าก็ยังไม่มา คอมเมนต์สิครับ ถ้าซอยคุณเป็นแบบนี้ไหม แล้วทำไมร้านถึงอยู่ยาก สามเหตุผลที่ทำให้ฝัน Passive Income แม่งพังยับเยินล่มสลายไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่งคือสงครามราคาครับ ร้านใหม่เปิดแบบยิงโปรโมชั่น เช่น สิบห้า บาท รอบสองเดือนแรก ดึงลูกค้าแต่พอขึ้นราคาลูกค้าก็หนีสิครับ รออะไร เพราะติดราคาไม่ติดร้านครับ เพราะว่าไปซักร้านไหนความสะอาดใกล้เคียงกัน เจ้าของบางคนยอมทุ่มเงินโฆษณาออนไลน์ แถมโปรพับผ้าให้ฟรี ทำให้ร้านข้างๆที่ไม่มีเงินโปรโมทสู้ไม่ไหว สอง เหมือนกันไปหมด ใช่ครับ เครื่องซักผ้า Washer Dryer เกือบทุกแบรนด์ใช้ Electrolux Speed Queen Huntsbridge รูปทรงสีสันแทบจะแยกกันไม่ออก ป้ายหน้าร้านมักเป็นแนว Wash and Dry ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สีฟ้าชมพู ส้ม เหมือนกันจนคนแทบจะจำผิด ลูกค้าเลยไม่ loyalty เพราะเดินถึงไหนก่อนก็เข้าร้านนั้นแล้ววะ สาม ต้นทุนพุ่งสูง ค่าไฟ เครื่องอบผ้าเป็นตัวกินไฟตัวหลักเลยครับ เฉลี่ยเครื่องละ สองถึงสามพัน ต่อเดือน ถ้ามีสี่เครื่องก็แตะ แปดถึงสิบสองพัน ต่อเดือนกันไปแล้ว ค่าซ่อมลูกค้าบางคนยัดผ้าเยอะจนมอเตอร์พัง ค่าเปลี่ยนมอเตอร์เครื่องอบนี่ทีนึง ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ค่าโฆษณาถ้าอยากให้ร้านติดอันดับบน Google Map ต้องลงแอดเพิ่มเติม ซึ่ง เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่ไม่เคยเผื่องบส่วนนี้เอาไว้เลย ดูจากตัวอย่างร้านในขอนแก่น เจ้าของร้านบอกว่าเดือนหนึ่งนะ ค่าไฟกับค่าน้ำรวมกันเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาท ขณะที่รายได้เดือนละ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท เหลือกำไรไม่ถึงหมื่น แล้วร้านคุณล่ะครับ เจอปัญหาหนักสุดที่จุดไหน ค่าไฟ ค่าซ่อม หรือคู่แข่ง คาดการณ์ว่า หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จจะคืนทุนอย่างที่พูดไว้หรือเปล่า อาริแอนคาดว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของร้านเล็ก ขนาดกลาง จะปิดหรือขายทิ้งใน หนึ่งถึงสาม ปีเพราะสู้ราคาไม่ไหว แต่ถ้าเจาะเมืองรองเช่น ชลบุรี ระยอง ขอนแก่น หรือประเทศเพื่อนบ้าน ซี แอล เอ็ม วี ยังพอมีช่องครับ เพราะคู่แข่งน้อยและลูกค้าจริงจัง เช่นนักศึกษาหอรวมหรือคนงานที่อยู่ในโรงงานที่ไม่มีเครื่องซักผ้าเอง ต้องมีบริการเสริมจะกลายเป็นมาตรฐานเช่น ซัก พับ ส่ง หรือบริการรับผ้าที่คอนโด บางร้านลงทุนแค่บูธรับผ้าในคอนโดไม่ต้องมีร้านใหญ่ ลดต้นทุน แต่ลูกค้ามั่นใจได้เพราะรับส่งถึงบ้าน อีกเทรนด์คือร้านที่ติดโซล่าหรือฮีทปั๊มจะได้เปรียบเพราะลดค่าไฟถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเทรนด์แอป Marketplace เช่น Wash to Go ที่รวมร้านสะดวกซักเข้ามาเหมือน Grab จะทำให้ร้านที่ไม่มีเทคโนโลยีแพ้ยับ ตัวอย่างเช่น ร้านในย่านมหาลัยสารคามทำบูธรับผ้าในคอนโดนักศึกษา ค่าเช่าแค่ ห้าพัน บาทต่อเดือน แต่ได้ออเดอร์ซักพับวันละ ยี่สิบ ชุด คุณคิดว่าอีก สาม ปีร้านสะดวกซักจะอยู่หรือร่วง เมืองไหนคือโอกาสของคุณ แล้วมีกลยุทธ์แบบไหนที่จะทำให้รอดแล้วก็โต ห้า กลยุทธ์ของ เอส เอ็ม อี ครับ จะมาขอแนะนำให้ ต้องทำทันที ถ้าไม่อยากเจ๊งเหมือนกับคนอื่นเขา อันดับแรกเลยนะครับ ข้อหนึ่ง ลดต้นทุนด้วย โซล่าฮีทปั๊ม ตัวอย่างเช่น ร้านในโคราชใช้โซล่าฮีทปั๊ม โดยโซล่ารูฟท็อป ขนาดเล็กลงทุน สองแสน บาท คืนทุนภายใน สอง ปี ลดค่าไฟเฉลี่ยเดือนละ สี่พัน บาท สร้างจุดเด่นด้วยบริการและบรรยากาศ เช่น ร้านในอุดรเพิ่ม Wi-Fi ที่นั่งเก๋ๆ พร้อมตู้เต่าบิน ขายกาแฟได้วันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท เป็นรายได้เสริมที่คุ้มค่า สาม เพิ่ม เอ อาร์ พี ซี ด้วยซักพับส่ง ขายแพ็กเกจ สิบ รอบแถมหนึ่ง หรือขายน้ำยาพรีเมียม ทำให้ทำให้รายได้ต่อหัวเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ เลือกทำเลด้วยข้อมูลนะครับ ใช้ Google Map เช็คคู่แข่งก่อน เปิดร้านอย่าเปิดในซอยที่มี สองถึงสาม เจ้าแล้ว เมืองรองนิคมอุตสาหกรรมยังเป็นโอกาสทอง ห้า จัดการค่าไฟ โปรซักกลางคืนลดราคาเช่น ซักหลังสามทุ่มลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยกระจายลูกค้าไปเวลาที่ค่าไฟถูกกว่า หรือเข้าร่วมโครงการลดค่าไฟของการไฟฟ้า ตัวอย่างเช่น ร้านในสงขลาใช้ ไลน์ ไอ ดี เก็บข้อมูลลูกค้า ทำโปร ห้าแถมหนึ่ง เพิ่มลูกค้าประจำถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม เดือน สรุปเลยนะครับ ร้านสะดวกซักยังมีอนาคตแต่ต้องปรับตัว เลือกทำเลให้ถูกต้อง เพิ่มบริการสร้างจุดเด่น ลดต้นทุนด้วยโซล่าฮีทปั๊ม และอย่าแข่งตัดราคาแบบตายหมู่ ถ้าคุณกำลังจะลงทุน อย่าเชื่อ อาร์ โอ ไอ ที่แฟรนไชส์บอกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบตัวเลขด้วยตัวเอง คำนวณค่าไฟ ค่าซ่อม ค่าโฆษณาให้ละเอียด อยากให้ลุงศักดิ์เจาะลึก อยากให้ลุงศักดิ์เจาะลึกธุรกิจอื่นๆ เช่น ร้านกาแฟ มินิมาร์ท หรือแฟรนไชส์ชานม คอมเมนต์บอกได้เลย ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ แล้วมาชมไลฟ์สดกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ทุกคอมเมนต์เรามีแลกเปลี่ยนกันอย่างสนุกสนาน คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า